แม่เจ้าถูกนักโทษหลบหนีนี่แหละข้าเจ้าจะต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่ไปอีกทำไมกัน
ถ้าท่านพ่อไม่เชื่อข้าสามารถพิสูจน์ได้
วุ่นวายพอหรือยัง
ท่านพ่อ
เจ้าอย่ามาก่อเรื่องอะไรให้ข้าอีกนะกลับเรือนเจ้าไปเสีย สืออีเหนียงเจ้าต้องอบรมสั่งสอนให้ดีๆล่ะ
ท่านพี่วางใจเถอะ ข้าจะสั่งสอนให้เป็นอย่างดี
ท่านพ่อได้ยินว่ามีคนจากศาลมาจับคนร้ายได้แล้วเหรอ
สืออี้เหนียง ศาลได้สืบเรียบร้อยแล้วอนุหลี่นางไปพบร่องรอยนักโทษที่หลบหนีเข้าโดยไม่ตั้งใจเลยโดนฆ่าปิดปากแต่ดีที่หยงพิงโหองอาจคนร้ายถูกฆ่าตายแล้วอนุหลี่ ก็คงนอนตายตาหลับแล้วเจ้าก็วางใจเถอะ
นักโทษหลบหนี คนร้ายคือนักโทษหลบหนีเหรอ
สืออีเหนียง ศาลสุนเทียนได้ปิดคดีแล้วไม่น่าจะเป็นเรื่องเท็จแล้วโอ้จะวางใจเถอะ พวกเราจะต้องทำพิธีฝังศพแม่เจ้าเป็นอย่างดีเจ้าก็อย่าเสียใจไปเลย
ไม่ ไม่ใช่ ท่านพ่อคนร้ายไม่ใช่นักโทษหลบหนีนั่นคนร้ายเป็นคนอื่น
คดีนี้ศาลได้ตัดสินไปแล้วอย่าพูดเหลวไหลอีก
ท่านพ่อคดีนี้ต้องมีเบื้องลึกเบื้องหลังพวกเราจะปล่อยให้คนร้ายลอยนวลไม่ได้ท่านพ่อโปรดไปศาลสุนเทียนให้พวกเขาสืบคดีนี้ต่อด้วยเถอะ
แม่เจ้าถูกนักโทษหลบหนีนี่แหละข้าเจ้าจะต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่ไปอีกทำไมกัน
ถ้าท่านพ่อไม่เชื่อข้าสามารถพิสูจน์ได้
วุ่นวายพอหรือยัง
ท่านพ่อ
เจ้าอย่ามาก่อเรื่องอะไรให้ข้าอีกนะกลับเรือนเจ้าไปเสีย
ท่านพ่อกลัวว่าถ้าสืบคดีนี้ต่อไปจะกระทบต่อการกลับไปรับตำแหน่งสินะ
บังอาจ เจ้ารู้ไหมว่าการกลับไปรับตำแหน่งมันสำคัญกับสกุลหลัวของเรามากแค่ไหน อีกอย่าง การตายของแม่เจ้าก็เป็นเพราะพวกเจ้าสองคนไม่รักษากฎของตระกูลหนีออกจากจวนไปเลยต้องมาเกิดเรื่องวิบัติเช่นนี้ เขาไม่เอาเรื่องที่พวกเจ้าออกจากจวนไปทำไมก็เป็นบุญแค่ไหนแล้ว
ข้าไม่ควรจะตั้งความหวังกับท่านจริงๆ
หยุดนะ จะไปไหน
ท่านพี่ สืออีเหนียงเพิ่งจะสูญเสียคนใกล้ชิดไปสภาพจิตใจไม่ดีเลยก้าวร้าวกับท่านพี่ ท่านพี่ก็เห็นแก่อนุหลี่แล้วกันอย่าไปถือสานางเลย สืออีเหนียง ข้าจะสั่งสอนนางอย่างดีเอง
เฮ้ย
พวกเจ้าออกไปก่อนเถอะ สืออีเหนียงอยู่ก่อน
เจ้าค่ะ
ด้านฮูหยินได้แอบให้คนคำนวณเวลาตกฟากของเจ้ากับท่านโหแล้ว
ได้ยินแม่เล็กพูดเช่นนี้ก้อนหินในใจข้าก็นับว่าวางลงได้สักที
อีกไม่นานเจ้าก็จะเป็นฮูหยินของหยงผิงโหแล้ว อีกไม่นานเกินรอต่อให้เป็นนายหญิงใหญ่นั่นก็ต้องคอยดูสีหน้าเจ้าเช่นกัน
ถึงเวลานั้นน่ะ แม่เล็กก็ไม่จำเป็นต้องคอยดูสีหน้าในหญิงใหญ่แล้ว ข้าจะให้นางได้ลิ้มรสชาติของการก้มหัวอ่อนน้อม
ลูกสาวคนดี
นายท่านคิดว่า อนุหลี่กำเริบเสิบสารพาเจ้าออกไปโดยพลการแต่ข้ารู้ว่ามันไม่ใช่แบบนั้น เป็นเจ้าที่จะออกจากจวน เจ้าอยากหนีการแต่งงาน
ใช่แล้วยังไง ข้าไม่ควรหนีเหรอ
การแต่งงานเดิมเป็นคำสั่งของพ่อแม่เป็นคำชักพาจากแม่สื่อ คนบนโลกล้วนเป็นเช่นนี้ทั้งนั้น เจ้าทำได้แค่เชื่อฟังและขอบคุณ
ข้าไม่เคยแยแสความมั่งคั่งมากมีของสกุลหลัวสักนิด ทำไมข้าจะตัดสินชะตาชีวิตข้าเองไม่ได้ ทำไมข้าไปจากสกุลหลัวก็คือการเนรคุณ เหตุใดข้าทำได้แค่เชื่อฟังและขอบคุณ
ต่อให้เป็นองค์หญิงท่านหญิง ก็ไม่อาจกำหนดชะตาชีวิตตัวเองหรือเพ้อฝันว่าจะอยู่ด้วยตัวเองได้แต่ว่าเจ้าเป็นเพียงแค่ลูกอนุภรรยาเท่านั้น วันนี้เจ้า ก็ได้ไปจากสกุลหลัวแล้ว ผลลัพธ์เป็นยังไงล่ะ เกิดอะไรขึ้น แม่เจ้า ก็ถูกฆ่าตายเพราะเจ้า
ท่านกำลังพูดเหลวไหลอะไร
ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าอยากหนีงานแต่งงานวันนี้อนุลีก็คงไม่ต้องไปจากสกุลหลัวแล้วก็ไม่ต้องมาตาย เจ้าว่า ถ้านางที่อยู่ในปรโลกรู้เข้าจะเสียใจไหมนะที่ให้กำเนิดลูกสาวที่เห็นแก่ตัวและเอาแต่ใจอย่างเจ้ามา อดีตแก้ไขไม่ได้แต่อนาคตยังต้องดำเนินต่อหวังว่าเจ้าจะระวังตัวไว้ให้ดีอย่าให้คนอื่นมาเดือดร้อนเพราะความเห็นแก่ตัวของเจ้าอีกข้าไม่ใช่อนุลี อย่าฝันว่าข้าจะใจดีกับเจ้า